สวัสดีค่ะ วันนี้แม่จะมาพูดถึงการทานข้าวของน้องโปรดปรานนะคะ ที่คุณแม่แสนจะปวดหัวมาก เพราะน้องเป็นคนที่ทานยากมากเลยค่ะ จนแม่ได้มาเจอกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ Auswelllife AWL น้ำมันสาหร่าย DHA น้ำมันสกัดจากสาหร่ายเข้มข้น 350 มิลลิกรัม มีปริมาณ DHA 140 มิลลิกรัม และ EPA 70 มิลลิกรัม ช่วยบำรุงสมอง ความจำ เพิ่มสมาธิบำรุงสายตา เพิ่มระบบภูมิคุ้มกัน และยังช่วยให้เจริญอาหารได้ดีด้วยนะคะ วิธีทานก็ง่ายๆเลยค่ะ แม่แค่ตักแล้วบีบน้ำมัน 1 เม็ดนะคะ ผสมลงไปในอาหารจานโปรดเท่านี้น้องโปรดปรานก็ทานเก่งขึ้นเยอะเลยค่ะ คุณแม่ขอแนะนำเลยนะคะ บ้านไหนที่มีปัญหาทานยากแบบนี้ต้องลองแล้วค่ะ อีกอย่างนะคะ DHA ในท้องตลาดนั้นมีมากมายหลายแบรนด์นะคะ เราในฐานะแม่ก็อย่าลืมเลือก DHA ที่ได้คุณภาพที่สำคัญต้องคุ้มค่าคุ้มราคา และมีประโยชน์สูงสุดต่อลูกน้อย ช่องทางการสั่งซื้อเดี๋ยวแม่จะโพสต์ไว้บนคลิปนะคะ บาย